แฉต่อน้องวีนพบพิรุธอื้อขอทุนได้แถมมีคนช่วยเยอะแต่ยังเปิดรับบริจาคอีกยังคงเป็นประเด็นสังคมให้จับตามองอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของน้องวีนที่สอบติดหมอชาวจังหวัดพัทลุงนักเรียนชั้นม.6 สอบคัดเลือกเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่กลับมีปัญหาและอุปสรรคในการศึกษาต่อเนื่องจากครอบครัวมีฐานะยากจนและได้มีการเปิดบัญชีรับบริจาคช่วยเหลือน้องวีนซึ่งมีผู้ใจบุญโอนเงินช่วยเหลือสนับสนุนทุนการศึกษาต่ออย่างมากมายจนทางครอบครัวออกมาประกาศขอหยุดรับบริจาคแต่หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตจับผิดเนื่องจากน้องวีนใช้โทรศัพท์และนาฬิกาหรูราวกับจนทิพย์จนทำให้สังคมตั้งคำถามว่าน้องจนจริงๆหรือไม่นั้นก่อนที่ทางญาติจะออกมายืนยันว่าครอบครัวน้องวีนยากจนจริงไม่ได้กุเรื่องจนทิพย์และที่แม่ซื้อ iPhone เงินผ่อนให้ก็เพื่ออนาคตให้ใช้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากออนไลน์เครื่องมือทางเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อสอบศึกษาต่อคณะแพทย์ตามความมุ่งมั่นและความฝันของเด็กจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งแต่ล่าสุดดูเหมือนเรื่องราวจะยังไม่จบลงแค่นั้นเมื่อเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 5.2 ได้โพสต์แฉเรื่องราวของน้องวินและแม่จากใน Twitter โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าญาติที่ออกมาแก้ข่าวแทนน้องในทีวีเป็นคนเดียวกับที่เปิดโพสต์รับบริจาคคนแรกอีกทั้งตอนที่มีคนให้คำแนะนำว่ามีทุนให้ขอเยอะนะก่อนจะขอรับบริจาคญาติเอาแต่อ้างว่าเป็นเคสเปราะบางบีบหัวใจญาติยังอ้างต่ออีกว่าให้น้องมีเงินไว้ใช้จ่ายจนถึงเดือนมีนาคมอีกแค่2เดือนและทางน้องขอทุนจากมอ.ได้ตั้งแต่1สัปดาห์ก่อนจะเป็นข่าวดังเลขบัญชีกระจายไปทั้งประเทศในโพสต์ต้นทางมีผู้บริจาคหลายรายที่แสดงตัวและอาจจะไม่แสดงตัวส่งสลิปการโอนทั้งที่บอกขอให้มีแค่ใช้2เดือนนะทางมหาวิทยาลัยทราบเรื่องและแจ้งลุงต้นโพสต์แล้วว่ามหาวิทยาลัยให้ทุนให้ค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงข่าวประชาสัมพันธ์พัทลุงไปทำข่าวให้คนแปะสลิปรัวๆจนเพจข่าวดังหลายเจ้าแชร์โพสต์ไปแต่ต้นโพสต์ไม่มีท่าทีที่จะปิดบัญชีไม่มีการชี้แจงยอดจนเริ่มมีคนแฉว่าจนทิพย์จำนวนต่อหลักฐานจนแม่ปิดเฟซบุ๊กนี้ลูกประกาศปิดรับบริจาคแต่ไม่ปิดบัญชียังมีคนโอนได้อยู่อีกทั้งมีคนแฉว่าเฉพาะในกลุ่มพัทลุงมีคนช่วยเหลือไปแล้ว 70,000 บาทแล้วญาติก็น่าจะรับรู้ยอดนี้แล้วทำไมยังเปิดรับต่อซึ่งข้อสังเกตรู้ทั้งรู้ว่าขอทุนได้และมีคนบริจาคให้ตั้งแต่1สัปดาห์ก่อนที่ข่าวจะดังน่าจะได้ยอดพอสมควรแล้วยังเปิดบัญชีรับบริจาคต่อถ้าไม่โดนแฉต่อจะประกาศปิดรับบริจาคไหมขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ